สวัสดีค่ะ วันนี้เช้านี้วันอาทิตย์นะคะม่วนใจ๋ ชาแนล สวัสดีนะคะ วันนี้เราอยู่กันตรงบ้านไร่นะ มาร้านเฮียหนุ่ยขนมปังกาแฟร้อนตอนเช้านะคะนี่ค่ะด้านหลังเฮียหนุ่ย อันนี้ค่ะ ร้านขนมปังนะคะ แล้วก็มีกาแฟยามเช้านะคะ อยู่ตรงต้นซอยซอยร่วมสุขเลยค่ะ นี่ขนมปัง สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ร้านเปิดกี่โมงกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่6 โมงครับ ถึงประมาณ10 โมงอะครับ
6 โมงถึง 10 โมงช่วงเช้าช่วงเช้า
ครับ ช่วงเช้าครับ
ช่วงเช้า อันนี้มันย่างเตาถ่านนะคะ
ครับ เนย เนยลงน้ำตาลสตอแล้วก็นมโอวัลติน
จ้ะ
ครับ
ย่างเร็วมาก เพราะว่าเตาถ่านร้อน
ครับ ใช่ครับไม่นั้นมันจะไหม้ครับถ้าเราไม่รีบครับ
ลุร้อน ต้องรีบพลิก
เพราะบางทีลูกค้าสั่งเยอะแล้วมันถ่านไม่ร้อนแล้วมันจะไม่ทันครับ
เฮียหนุ่ยตรงนี้ ถ้าลูกค้ามานี่เขาเรียกตรงไหนคะ วัด
ตรงวัดเกาะนามาทาตรงข้ามกับป้อมตำรวจนะครับ
ตรงข้าม ร้านเฮียหนุ่ยจะอยู่ตรงข้ามวัดเกาะนะคะ ตรงข้ามป้อมนะคะ
ใช่ตรงข้ามวัดเกาะ
ป้อมตำรวจ
ข้างๆวัดสีชมพูครับ
นี่ให้ดู
ตรงข้ามกับวัดเกาะเนี่ยครับ
เนี่ยวัดเกาะป้อมตำรวจ
ครับวัดเกาะธรรมทาตรงข้ามกับป้อม
อยู่ต้นซอยซอยร่วมสุข
ต่อเริ่มสุขครับ
ซอยร่วมสุข
ครับ
อันนี้เป็นเนยนมน้ำตาล
อันนี้เนยนมน้ำตาลครับ
แล้วก็ อันนี้แยมสตรอเบอรี
แล้วก็สตรอ่เบอรี่
อันนี้อะไรนะเนย
แล้วก็นมโอวัลติน
นมโอวัลติน
อันนี้เนยนมน้ำตาล
เนยนมน้ำตาล จะเจ
แล้วก็นมโอวัลติน
อเฮียที่แรกนั้นอะ
ครับ
6 โมง 6 โมงถึง 10 โมง
6 โมงประมาณ10 โมงครับ
ไม่ได้ขายทั้งวัน
ไม่ได้ขายทั้งวันครับ
ขายแป๊บเดียว
ใช่ครับ เพราะว่าพอประมาณสัก10 โมงแล้วคนก็จะไม่ค่อยมีแล้ว เดี๋ยวนี้อันนี้
เพราะว่ามันเป็นขนมปังช่วงเช้า
ใช่ครับ ขนมปังนี่ประมาณ9 โมงก็หมดแล้วครับ9 โมงเช้า
นี่ค่ะขนมปัง
อันนี้เป็นนมโอวัลติน
ทางร้าน ใช้ขนมปังของสีฟ้านะคะสีฟ้านะคะ
ใช่ครับ
แล้วแต่ความถนัด <laughs> นี่นมโอ
ครับ อันนี้เป็นนมโอวัลติน ครับเรียบร้อย ครับ
อันนี้ที่สั่งไว้นะคะ
เอาซ่อมอีกคัน
อันนี้สั่งไว้มีแยมสตรอเบอรี่ เนยนมน้ำตาล
อ่า
แล้วก็นมโอวัลติน
แล้วก็ นมโอวัลตินครับ สามอย่าง
สาม อันนี้ตามราคานะคะ
ได้ครับ
อันนี้ของร้านเฮียหนุ่ยตามราคานี้นะ6 โมงเช้าถึง 10 โมงค่ะ
ครับ
เราได้ขนมปังแล้วนะคะ เราก็ไปทางโน้นเลยค่ะ น้ำเลยค่ะ ที่ร้านมีทุกอย่างเลยชากาแฟ
มีทุกอย่างค่ะ ชากาแฟโกโก้โอวัลตินนะคะ
ค่ะ
มีทั้งร้อนมีทั้งเย็นแล้วก็มีไข่ลวกค่ะ
ขายกี่โมงกี่โมงคะ
ขายตั้งแต่6 โมงเช้านะคะ ถึงประมาณ10 โมงเช้าค่ะ
เจ๊แล้วคะพี่อะไรชื่อพี่อะไร
ชื่อโอค่ะ
พี่โอ
ค่ะ ค่ะ
เจอพี่โอได้นะ
ค่ะ
พร้อมกับขนมปังสั่งขนมปังเสร็จมาใส่ทางนี้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ ขายไม่แพงค่ะ
<laughs>
ค่ะ
นี่ไข่ลวกค่ะไข่ลวก น้ำไปแล้วชาไปแล้ว
แล้วก็มีน้ำชาให้ด้วยนะคะ ที่นี่จะใช้น้ำชา ชาเขียวใบหม่อนค่ะหอมอร่อยค่ะ
ชาเขียวใบหม่อน เพื่อสุขภาพ
ค่ะ เพื่อสุขภาพค่ะ
อันนี้ได้แล้ว
ค่ะ ร้านหนุ่ยโอกาแฟโบราณ
นี่ร้านหนุ่ยโอกาแฟโบราณ นี่นะคะช่วงเช้าลูกค้าจะมานั่งกินกันนะเป็นร้านเดียวกันนะคะร้านพี่หนุ่ยพี่โอกาแฟโบราณพี่โอจะขายน้ำไข่ลวกกาแฟร้อนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามเมนูเลย แต่พี่หนุ่ยนี่ก็ขายขนมปัง6 โมงถึง 10 โมง
เป็นพริกเผา
อันนี้พี่หนุ่ยกำลังย่างขนมปังพริกเผา
ครับ
ร้านพี่หนุ่ยจะใช้เตาถ่านเพราะว่า
ครับเตาถ่านมันจะอร่อยครับ
มันหอมใช่ไหมพี่หนุ่ย
ใช่จะหอมอร่อย แล้วพวกเนยอะไรเนี่ยผมก็ใช้ของอย่างดี
พอดีหอม
สีมันจะไม่เหมือนคนอื่นถ้าอย่างไม่ดีมันจะเป็นออกสีอีกแบบนึง
นี่เลย
อันนี้ใช้อย่างดีเลย แล้วขนมปังผมก็ไม่ได้ใส่ไข่ มันจะนิ่มอร่อยหน่อย มันต้องคอยนี่ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันใช่ครับมันจะไหม้
คอยพลิกง่าย แต่มันจะหอมหอมทานนะ
ใช่ แล้วเราก็จะบังคับได้บางคนเขาก็จะไม่ปิ้งก็มี
นี่ ทานเลยกินเลยกินมาออกนิ่มๆ
ทาเลย ใช่บางคนก็จะเอากรอบหน่อยถ้ากรอบเพราะว่ามันจะใช้เวลานิดนึงครับ เนี่ยอย่างเงี้ย มันก็กำลังสวย
กำลังเหลืองนี่
ใช่ครับบางคนเขาจะทานกรอบกว่านี้
อันนี้กำลังสวยเลยนี่ ก็เอากันนี้หน่อยนานนี้หน่อย
ใช่
อันนี้ลูกค้าสั่งแบบกำลังพอดี
ใช่ครับ
กำลังกิน
บางคนเขาจะเอากรอบกรอบเราก็จะต้องเอาให้เกรียมมันนิดหน่อยหนึ่ง อันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย
น้ำเต้าหู้มาที่โก
นี่พริกเผาแผ่นแดง
ใช่ครับพริกเผา
นี่เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไวมากไม่ถึง5 นาที
ครับ
วันนี้ร้านพี่โอพี่หนุ่ยมีสาวสวยมาช่วย
ครับ
ค่ะ
<laughs> นี่พี่โอทำอะไรอ่ะ อันนี้ใช่ไหม
นี่คือน้ำชาเขียวใบหม่อนค่ะ
อันนี้ที่ร้านพี่หนุ่ยที่ร้านพี่หนุ่ยพี่โอนี่จะมีชาเขียวใบหม่อนเสิร์ฟให้นะคะ
ค่ะ จ้า
ฟรีนะ
ไปจ้ะ
เป็นชาเขียวใบหม่อนเพื่อสุขภาพ
จ้า
อันนี้พี่โอ
ไข่ลวกคนนิยมมาก
ทำอะไร
นี่ทำชาร้อนนะคะ
ชาร้อนชาร้อน
ค่ะ
อันนี้มีสาวสวยมาช่วยจัดเสิร์ฟ
เดี๋ยวเขาก็ไปมหาลัยแล้วเขาเรียน <laughs> อันนี้ไข่ลวก
นี่ไข่ลวก ขายพี่โอบอกไข่ลวกขายดีมาก
คนนิยม ชาถุงหนึ่ง ชาอะไรบ้างคะ ชาร้อน ชาร้อนนะจ๊ะ
ชาร้อนถุงหนึ่ง
ได้จ้ะ เนสกาแฟร้อนค่ะ หวานไม่หวานบอกได้เลยจ้ะ
สั่งได้ตามได้ตามใจสั่ง
จ้า กาแฟนี่น้ำต้องร้อนจัด ขึ้นจมูกอร่อยมาก
เคล็ดลับ
ใช่ค่ะเคล็ดลับขึ้นจมูกอร่อยมาก หอม น้ำต้องเดือดจัดๆ แล้วก็มีกาแฟเย็นขาย ทุกอย่างถุงละ10 บาทของเย็น
อันนี้ของนี้นะคะ
ค่ะ
ที่ร้านพี่หนุ่ยพี่โอนี่จะ
สั่งมาทำไว้
ถุงละ10 บาทจะจัดไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทัน
จ้า
แล้วอันนี้เป็นชาดำเย็น
ชาดำเย็นเนสกาแฟเย็นค่ะ
เป็นกาแฟเย็น
ชาเย็นค่ะ
แล้วก็ชาเย็นอันนี้
ค่ะชาเขียวก็มีนะคะ
เป็นชาเขียวทำไว้เป็นชุดๆอันนี้โอเรนนี่โอเรนทำ
ค่ะ โอเลี้ยงชาดำ กาแฟเย็นเนสกาแฟเย็นโบราณ
นี่ทำเป็นเซ็ตนี่ถุงละ10
ค่ะ
บาทอ่ะลูกค้าเลือกละ
ถุงละ 10 บาทค่ะ
ลูกค้าเลือกก็ไปนู่น
แต่ถ้าใส่ถุงกระดาษก็20นะคะใส่แก้วก็ 20
ถ้าถุงกระดาษอีกแบบหนึ่งถ้าแก้วก็ถุงละ20
อ๋อ
ครับ
ถ้าถุงกระดาษอย่างเงี้ยอย่างนี้ใช่ไหม
ถุงกระดาษแบบแบบไม่ใช่แบบนี้
อ๋อถุงกระดาษแบบนี้นะคะ
เราจะใส่ถุงอีกแบบอีกทีหนึ่งอะครับ
แต่อันนี้ลูกค้าตักเองได้เลยใช่ไหมอันนี้10 บาท
อันนี้ตักเองได้ครับ
อาจจะมีลูกค้าหนูคนเดียวนี่แหละ
อ่า เนี่ย บางทียุ่งๆลูกค้าก็จะช่วยครับ
อ๋อนี่ 10 บาท
ลูกค้าบางคนเขา
ไม่มีร้านไหนแล้วนะร้านนี้ร้านเดียว
นี่
ลูกค้าบางคนก็น่ารักครับมาถึงก็ช่วยกันทำอะไร มาบริการตัวเอง
นี่ ตักนี่เลยนะหยิบทางนี้ ไปตักทางนี้แล้วก็เหยาะนมสดทางนี้ เจ๋งมากเลย มาถุงละ10 บาท10 บาท มีที่ไหนไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วมีร้านนี้ร้านเดียว
กาแฟเย็นถุงละ10 บาทเนี่ย
มีร้านนี้ร้านเดียว
อันนี้กาแฟลูกค้าสั่งกาแฟร้อนแต่เช้านี้กาแฟร้อน
ใช่ค่ะกาแฟร้อนใส่ถุงกลับบ้าน
กาแฟร้อนจะขายดีมาก กาแฟร้อนถุงเท่าไหร่คะพี่โอ
กาแฟร้อนถุงละ15ค่ะ
ถุงละ15นะนี่
ค่ะ มีน้ำชาแถมให้เหมือนกันค่ะ
15มีน้ำชานี่ชาเขียวใบมอนนี่ชาเขียวใบมอน
ชาเขียวใบหม่อนนะคะ ค่ะ
ชาเขียวใบมอนนี่คู่กันเลยไหมแหมน่ารักจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยอันเนี้ย15 บาทเซตนี้
จ้า
แต่ที่สำคัญนี่นะตรงนี้ข้างหลังนี้เลย10
จ้า
บาทเนี่ยเป็นยุคเศรษฐกิจช่วงนี้โอเคมากเลย
จ้า ด้วยกันจ้ะ
เนี่ยช่วยกันนะเนี่ยมีกาแฟชาดำเย็น
ของโต๊ะสอง
ให้ลูกค้านั่งกินกันเราข้างในนี่ค่ะ จะมีโต๊ะให้นั่งนะคะ
ขายหมดละถ้าไม่ไปไหน ไปนู้นไปแม่ ญาติ น้องกับเสียอยู่
อันนี้ค่ะของที่สั่งไว้นะคะยามเช้านะคะ อันนี้เซ็ตยามเช้านี่ไข่ลวกไข่ดีมาก อันนี้ขนมปังนะคะไข่ลวก ชาร้อนร้านพี่หนุ่ยพี่โอนี่มีทุกอย่างนะ นี่แต่ชานี่เป็นชาเขียวใบหม่อนเพื่อสุขภาพยามเช้านะคะสดและโล่งคอ อ่ะมากินกันนะ อันนี้ตักชาร้อน นี่นะคะกินคู่ขนมปัง ด้านนี้นะคะแล้วก็ไข่ลวก กาแฟ
อืม อร่อย
หวาน หวานกลมกล่อมแล้วก็หอมชากำลังดีนะคะ ไม่ถึงหวานมากลองมากินดูนะร้านพี่หนุ่ยพี่โอนะอยู่ตรงข้ามวัดเกาะอยู่ตรงข้ามกับป้อมเลยค่ะ อันนี้ขนมปัง อันนี้นะ อันนี้ขนมปัง สั่งเป็นเนยนมน้ำตาลไว้ ไม่ใช้จิ้มนะ เพราะว่ากินเองอ่ะ ใช้มือเลยนะ ความถนัดนี่นะ ดูกรอบเนี่ยเหลืองกรอบกำลังพอดี แต่ถ้ากินกรอบมากอ่ะ บอกพี่หนุ่ยได้ พี่หนุ่ยจะย่างกรอบให้มากกว่านี้ แต่เนี้ยกำลังแบบพอดีกลางๆกลางๆ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีจ้ะ